ปันนา ถ้าจะโยกคือหัวเมืองเมืองม่อนปิน ก็เดี๋ยวหัวเมืองเมืองนอแลจะบ่ยอมแห่งแล้ว ถ้ายกคือหัวเมืองเมืองนอแล ก็เดี๋ยวหัวเมืองเมืองห้วยหมากเลี่ยมจะบ่ยอมแห่งแล้ว ยกคือหัวเมืองเมือง ห้วยหมากเลี่ยมก็เดี๋ยวเมืองหัวฝ่ายตั้งลุ่มพ้นจะบ่ยอมแห่งแล้วก็เดี๋ยวจะยกทัพมา มาลบกัน ก็เลยบอกลูกสาวตัวเก่าว่าลูกเอ้ย ลูกไปบวชเนี่ยบอกลูกบอกว่า ใจลูกสาวตัวเก่าไปบวช นางก็เลยจำเป็นจำใจไปบวชเพื่อให้มันแล้วกำปากของพ่อ ตั้งใจบวชสี่ห้าวัน ไปบวชในสำนักของในสำนักภิกษุณี คือตุ๊เจ้าไม่หญิง ในสำนักภิกษุณีในสมัยนั้นก็จะมีพระนางประชาบดีโคตมี เป็นเจ้าสำนักอยู่ พระนางประชาบดีโคตมีเป็นใคร พระนางประชาบดีโคตมีเป็นน้อง เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายา ได้อภิเษกสมรสกับพระพระเจ้าสุโธทนะ พอ อ่าพอพระนางสิริมหามายาประสูติได้เจ็ดวัน อ่า ประสูติลูกก็คือพระเทวทัตเนี่ยเออพระพระเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมันเบอร์เราไปนี่ ประสูติ สิทธัตถะราชกุมารได้เจ็ดวันพระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุโธทนะก็เลย อภิเษกสมรสกับพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยเพราะนั้นพระนางประชาบดีโคตมีมีศักดิ์ศรีเป็นพระน้านางหรือว่าเป็นแม่น้าของพระพุทธเจ้าเป็นแม่นม อยู่ต่อมาก็ได้ขออุปสมบทเป็นภิกษุณีถือครุธรรมแปดประการเป็นเจ้าสำนัก ต่อจากนั้นมาท่าน นางก็ไปบวชตั้งใจบวชแค่ สามสี่วัน วันหนึ่ง นางได้รับมอบหมายให้ไปเจ็ดโต๊ะนี่เจ็ดโต๊ะเจ็ดต่างเตรียมอาสนะผ้าปู ไปหันเปิ้นต่างเตียนไว้ สองเล่ม เล่มหนึ่งหมดไปแล้ว เหลือเล่มหนึ่งเหลือสักประมาณน้อยเดียว นางไปยืนดูเตียนน่ะ ที่ไฟกำลังลุกอยู่แต่มันเหลือน้อยเดียว นางก็พิจารณาถึงสังขาร ว่าโอ้ชีวิตคนเฮาเนี่ย ตอนที่มันยังมันยังมีลมหายใจอยู่มันก็เหมือนกับไฟนะแต่ว่าชีวิตคนเฮามันพร้อมที่มันพร้อมที่จะสั้นไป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 หมดไปหมดไปเสี่ยงไป สักวันหนึ่งเตียนเล่มนี้ก็ต้องดับ เขาก็ใช้ชีวิตไปตึงวันตึงวันสั้นไปสั้นไปเดินเข้าไปหาความตายทุกวัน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 สุดท้ายมาเฮาก็ต้องตาย ตอนนี้เฮายังหนุ่มเฮายังแน่นผิวพรรณวรรณะมันดี มีแต่คนมา จ้องที่จะมาจีบมาต้องเอา พอเฮาเฒ่าแก่ไปแล้วบ่มีไผ่มาพอมากอยแล้วมีไผ่มาพอมามองแล้ว สุดท้ายมาเขาก็ต้องตายนางพิจารณาตามกระแสธรรมอย่างพิจารณาไปพิจารณาสุดท้ายนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์หญิง ชื่อว่าพระนางอุบลวรรณาเถรีภิกษุณี พอนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ศึกษาพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ อยู่ต่อมานางได้ออกเดินธุดงค์ ไปปักกลดอยู่ในป่า พอปักกลดแล้วตื่นเช้ามานางก็ไปบิณฑบาตทัน นางเดินบิณฑบาตนันทมานพมาหันเข้าใส่ วันนั้นพระนางอุบลวรรณาลืมใส่แมสไปไม่ได้ใส่หน้ากากไปสักกำไม่ได้เอาไป ก็รู้ว่าอันนี้แหละคือพระนางอุบลวรรณา ก็เลยสะกดรอยตามว่านางเนี่ยไปพักไปอยู่ที่ไหน ก็ไป สะกดรอยตามปรากฏว่าไปอยู่ในป่าปักกดอยู่ในป่า ตกแห่งวันหนึ่งมันก็เข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ พอหลบแล้วนางไปบิณฑบาตปิ๊กมากำลังจะมาฉันเข้า นันทมานพก็ออกจากพุ่มไม้เข้ามาข่มขืนพระนางอุบลวรรณา คนเป็นผู้เจ้านะเป็นภิกษุณี เข้ามาข่มขืนพระนางอุบลวรรณาก็คัดขืนแล้ว คัดขืนแล้วคัดขืนแห่งสุดท้ายก็เลยบอกว่านันทมานพว่าดูก่อนนันทมานพท่านอย่าทำฉิบหายเลยดูก่อนนันทมานพท่านอย่าทำฉิบหายเลยว่าสามเตื้อ เลือดมันขึ้นหน้าแล้วข่มขืนพระอรหันต์หญิงจนสำเร็จดังความประสงค์ เมื่อสำเร็จดังความประสงค์แล้ว นันทมานพกลัวเป็นโต้ ล่นหนีออกจากที่หันโดนแผ่นดินสูบ ต่อหน้าต่อตาพระนางอุบลวรรณา พระนางอุบลวรรณาเมื่อเหตุเกิดอย่างนี้แล้ว ก็มาได้ปิดบังความลับว่าพระนางโดนข่มขืน ก็เลยไปหาพระพุทธเจ้า ไปรายงานต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพระอรหันต์นั้น ไม่มีอาสวะกิเลสตัดแล้วซึ่ง กามคุณต่างๆอันใดที่มันเป็น กิเลสตัณหากามารมณ์อย่างต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างความกำหนัดมันไม่มีแล้วมันหมดสิ้นไปแล้วย่อมไม่ผิด ต่อจากนั้นมาพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่า ต่อไปนี้ห้ามพระห้ามภิกษุณีเดินธุดงค์เพิ่นเมื่อทุเจ้าไม่ยิงเดินธุดงค์ ห้ามเดินธุดงค์เพื่ออยู่เฉพาะที่ไหนที่นั้น เพราะกลัวว่าจะโดนข่มขืนโดนเมฆโดนข้ามอย่างที่แห่ เนี่ยท่านในสมัยพุทธกาลที่โดนแผ่นดินสูบมีห้าคนหรือผู้ฟังเลิก หนึ่งพระเทวทัตสองพระเจ้าสุปพุทธะสามพระนางจินจมานวิกาสี่นันทกะยักษ์ห้านันทมานพ มีห้าคน ยุคปัจจุบันนี้มันบ่มีหรอกครับ ยุคปัจจุบันนี้มันบ่มีแต่เราต้องรับกรรมยังยัง นรกแน่นอนถ้าเราทำบาปทำกรรมในทางที่บดีฆ่ากันฟันกัน เอาความจริงจังจริงใจอะไรกับมนุษย์ที่ไม่ได้สนใจพระธรรม ขนาดผัวเมียกัน อยู่ด้วยกันมาโมโหกี่ปีกี่ปีลูกก็ปอใหญ่ หันเงินหน้าดำหันคำหน้าเศร้า อยู่ด้วยกันมาโมโหกี่ปีกี่ปีถูกหวยหกล้านเมียมันเอาหกล้านหนีไปด้วยจูอ่ะ ดูข่าวยัง เนี่ย เขาก็เลยบัดถูกสักเตื้อนะบอกให้หนีก็รู้ยังล่ะนะ มันบาดถูก สองตัวเออแต่ที่พูดศักดิ์สิทธิ์จริงๆโยมวันนั้นไปเทศจังหวัดน่าน ไปหาหลวงลุงไปหาตุ๊ลุงตุ๊ลุงเปิ้นฮื้อมาเจ๋งๆเลยสามตัวเจ๋งๆเลยนะ หมาน้อย นี่เอามาเฮือตมาก่อนมามัดไว้วัดท่านเดียวเนี่ยเปิ้นฮื้อมาสามตัวโยมไปพอเถอะ ท่านทั้งหลาย ไอ้ยังก็ ถูกหวยหกล้านแล้วเมียมันหนีไปตัวจู สุดท้ายมา เอาสตางค์เงื้อผัวมันล้านห้า โอนสตางค์เงื้อลูกมันล้านหกเป็นสามล้านเอ็ดแถมสองล้านเก้า มันเอาไปไปจูมันกูแล้ว เห็นไหม อันว่าใจผู้หญิงร้อยเล่มเกวียนมันยาร้อยเล่มเกวียนไม่ใช่นี่มันสองสองล้านเก้าแสนเล่มเกวียนนะเนี่ย ขนาดอยู่ด้วยกันเนี่ยโยมอ่ะ มันยังทรยศคดโกงกันได้ เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันเพื่อฮักกันแปลงกัน เพื่อ อยู่ตั้งอยู่ในศีลห้าศีลห้าศีลแปดตามทำนอง ของธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บ่เกิดอาฆาตพยาบาทไผ ยิ่งเฮาอาฆาตพยาบาทไปก็ทำให้เฮาทุกข์อยู่ตลอดครับ แจ้งกัน ผัวมีผัวเมีย อันกูโอ้เมียมันจังผัวมัน ขนาดทำบุญเนี่ยโยมยังยังทำบุญและแจ้งผัวมันอ่ะ หยาดน้ำเสร็จเรียบร้อย เอาน้ำหยาดไปหยาดที่ต้นไม้ พอมันแจ้งหัวมันนะสาธุได้กินได้ตานวันนี้ของกูห้าเท่านะตายเลย จัง ตายก็บัดใจจมอยู่ให้มันขำมันขำพอผ้าตองจะพื้นจะตุ้มก็บัดตุ้มจะมัดก็มัดตกอยู่อยู่บ่มบ่บ่ม จังบัดจังโยมอาตมาก็ถามว่าแม่ อีพ่อไปไหนเหรอ ตุ๊กูห้าเท่านั้นพูดตุ้มแล้วไปถามหามันวะ ขนาดทำบุญนะโยมอ่ะ อายังแฮม ขนาดวันปีใหม่เนี่ยปีใหม่เมือง สงกรานต์ก็จะมีกล่องเจดีย์ทรายเราจะเอาตุงไปปักตุงที่มันมีหูปอ่าหูปหนูหูปอย่างโบนั่นอ่ะใจเป้านี้เป้าสีไส้สง่าเม็ดมีหูปเสือหูปไก่ ผัวมันเกิดปีเสือ เมียมันกว่าได้ป้ากันจากหน้ามาเลยเอามีดยับแก็บขว้าง แก็บหูปเสือขว้างคนนี้สิบสองราศีอีแม่นี่ได้จัดหลายปีปักสิบเอ็ดราศี แจ้งเนื้อผัวมันตายสุดท้ายมาโยมทั้งหลายเมียมันเผาปีแล้วผัวมันยังปั่นรถถีบมาวัดอยู่เลยอ่ะ เออให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว นั้นเอาหมั่นทำบุญเอาไว้ อย่าไปคิดอาฆาตพยาบาทจองล้างจองผ่านไทย นั่นท่านทั้งหลาย อาตมาเชื่อว่าญาติโยมที่มานั่งที่เนี่ย พี่น้องดาราอางเราทุกคนทุกท่าน ชอบเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมฟังเทศน์ อาตมาว่าทุกคนทุกท่าน คงจะมีธรรมะในจิตในใจบ่นักบ่น้อย แต่เราพิจารณาไปตามกระแสธรรม อดอยู่ด้วยกันไป มีอย่างนั่งคู่กันมีอย่างกินข้าวด้วยกันมันก็มีความสุขกันท่าน เพราะนั้นในค่ำคืนวันนี้ โยมทั้งหลาย อาตมาภาพขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาที่มีใจศรัทธาได้มาร่วมกันฟังธรรมในค่ำคืนวันนี้ เอาละเนาะ ประเดี๋ยวจะได้มีการสวดพระอภิธรรมต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวอาตมาปั่นปอนจะขึ้นไปเต้นไปเขาสักเพลงสองเพลงกันเด้อ ตะกี้มาหากคนมีดนตรีก็ได้จะไปเต้นหน้าเวทีสักเพลงสองเพลง เออเอาละสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย อายุมั่นขวัญยืนจับลังเจ็บจะได้เจ็บ จับลังไข้อย่าได้ไข้จับลังเสี่ยงอย่าได้เสี่ยงจับลังเสียอย่าได้เสียมั่งมูลตุ่นเต้าอายุมั่นขวัญยืนคนใดที่มีทุกข์ขอมือได้พ้นจากทุกข์นั้นคนใดที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้น
บรรยายจาก พระอาจารย์ พระสมุห์ โอฬาร วชิรปญฺโญ หรือว่าพระอาจารย์โอฬาร เราได้พบพระอาจารย์หลายโอกาสเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ฟัง ธรรมมหาชาติก็ดีหลายๆครั้งในพื้นที่ตำบลบ้านปิ่น แล้วก็เวลามีกิจกรรมในพื้นที่ของ พี่น้องชาติพันธุ์ปะหลอกมาก็ดีโอกาสเบื้องต้นนี้จะได้ รับพร เออ ประเคนรับพรได้หน่อยครับ โอกาสที่ในนามของ ศรัทธาญาติโยมบ้านห้วยปะเกี้ยง เจริญพรพ่อกำนัน สุรินทร์ศรีวัตันแม่กำนันไพรพนาศรีวัตันประเคนเจ้ากันได้กันนะมาด้วยกัน เราเจริญพร นาฬิกาสถานดอนได้ที่ตอง ไอ้เจ้าเขาเยยขั้นตอนที่นึกนี้ต่อ เต้ปีปกกำนันใดในกำนันหนึ่ง แต่ ปอล้อแม่กำ อ่ะเอสาธุกันเลยสาธุ เดี๋ยวครับก่อนขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็จะได้ฟังพระพิธรรมในขั้นตอนที่สอง
ยะถาวาลีวหาปูลาปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติละโสยถาอิมีนาทุปะบุภาราชาตนังธรรมเทสนังอุทิสยาวนิปานะปัจจโย โหตุโนนิจังดีและอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีหากว่าเป็นวันนักขัตฤกษ์แก้วกาใสส่องฟ้าเพิงพอ บ่มีสังมารอสูญผ่าในขอบฟ้าจักรวาลบ่มีการมัวมืดจันฟ้าเปิดใสงามใจยะตามทิถีเลิกวันเมง ลัคนะเลงราศีเป็นวันถูกวันแม่นเป็นวันแก้วแก่นสมควรดาวนักขัตฤกษ์จดเจือกันตั้งอยู่ในท่ามกลางหมู่ดาวโลหินีนับเป็นวันดีพระเสริฐ ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายวันเมงก็หมดใสวันไตก็หมดบอดเป็นวันพ้นยอดพญาตามโหราชตาบวกลบคูณหารมาอันใดก็แม่น ฟ้าทีแสงได้เศษสี่ห้าหกสองนับเป็นวันป้องหายพยาธิเป็นวันพ้นอุบาทโลกาอัจจในวันนี้หมายมีสมณสถานและมูรสถาตั้งทั้งหลายได้มาร่วมกระทำบุญฮือตานฟังน้ำฟังธรรมได้ฮือตานเข้าถ้วยกล้วยหน่วยมาปูกล้วยอ้อยจ่อน้อยตรงใจสัพพะบริวารลายเยี่ยมสัพพะเครื่องทั้งหลายผู้จายังรัศธรรมเทศนา เป็นธรรมบรรยายหนึ่งผูกหนึ่งกันเพื่อจะขออุทิศนาบุญนี้ไปหายังจิตตดวงวิญญาณของหลวงพ่อมูหลิ่งละปานอายุแปดสิบปี พรรษาสี่สิบสี่ที่ได้มรณภาพลงไปเจโตมโนปณิธานะ แม่นกัมมะกัมหาธนาส แม่นกัมมะกัมหาธนาแห่งสมณสถาและมูรสถาตันทั้งหลายมีแล้วโดยประการฉันใดเป็นบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแผ่บุญกุศลไปหาอย่างหลวงพ่อก็ขออัญเชิญจิตวิญญาณของหลวงพ่อมูหลิ่งละปานได้มาปตาอนุโมทนารับเอายังเจิงวรขียาตานจตุปัจจัยมวลฝูงนี้อย่าได้กาดได้การนั้นจงจักมีเตี่ยมแต่ดีลีโสยาติธัมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตนะปุจจาจกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวสัพปีติโยวิวัจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ สาธุ สาธุ